สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในโครงการ The Excel Hideaway Sukhumvit ห้าสิบ จะพามารีวิวหลังคาผ้าใบเปิดปิดได้ ST-Skylight ที่สามารถออกแบบให้เหมาะสมกับขนาดในแต่ละพื้นที่ ใช้ประโยชน์ในการกันแดดกันฝนให้กับบริเวณที่ติดตั้ง และยังเพิ่มฟังก์ชันเปิดปิดได้เพื่อพื้นที่ที่เปิดโล่ง ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ค่ะ ผลงานที่เห็นอยู่นี้จะเป็นระบบมือหมุนค่ะ โดยใช้ผ้าใบ พี วี ซี คุณภาพสูง Solar Max จากประเทศเบลเยียม ตัวผ้าใบชนิดนี้จะมีการเคลือบเทฟลอนบนผืนผ้า ฉะนั้นจะช่วยให้ผ้าใบไม่เกิดคราบสกปรกได้ง่ายค่ะ ขนาดของสกายไลท์ตัวนี้กว้าง สี่จุดหกห้า ยาว สองจุดแปดศูนย์ เมตรค่ะ สาธิตการเปิดปิดด้วยระบบมือหมุนให้ดูนะคะ จะสังเกตตรงโซฟาด้วยว่าเมื่อปิดตัวผ้าใบแล้ว บริเวณโซฟาจะร่มเงาทันทีค่ะ ในส่วนโครงสร้างผลงานนี้ทำจากอลูมิเนียม ให้รูปลักษณ์ที่สวยงามและแข็งแรงทนทาน มาเจาะดูในส่วนของเกียร์หมุนกันบ้างนะคะ โครงสร้างใหญ่ขนาดนี้แต่ใช้ชุดเกียร์เพียงตัวเดียวเท่านั้นเองค่ะในการหมุนใช้งาน เพราะเป็นระบบทดเกียร์ ฉะนั้นจะให้ความรู้สึกที่เบาในการหมุนโดยใช้แรงไม่มากค่ะ สาธิตการหมุนนะคะ ถ้าต้องการหยุดแค่ไหนก็เพียงแค่หยุดหมุนค่ะ หรือหากต้องการเพิ่มการใช้งานที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น เราก็สามารถที่จะเลือกทำเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าโดยใช้รีโมทควบคุมแทนก็ได้ค่ะ สกายไลท์สองตัวแรกที่เห็นอยู่นี้ ขนาดกว้าง สองจุดแปด คูณ สองจุดแปด เมตรค่ะ จะมีลูกค้าหลายคนสงสัยว่าน้ำฝนจะขังค้างอยู่บนผ้าใบหรือไม่ คำตอบคือไม่นะคะ เพราะตัวผ้าใบจะมีการปรับ slope ให้น้ำฝนไหลออกด้านข้างลงมา หรือจะติดตั้งรางน้ำฝนเพิ่มก็ได้ค่ะ ส่วนตัวกลางเป็นขนาด ห้าจุดสาม คูณ สองจุดเก้าห้า เมตร ตัวนี้ใช้ท่อ สาม ท่อ เพราะจะมีรางอลูมิเนียมที่คั่นอยู่ เพื่อยึดกับผ้าใบเต็มทั้งผืน และใช้มือหมุนเพียงชุดเดียวในการควบคุมค่ะ ตัวสุดท้ายนี้คือขนาด หกจุดสาม คูณ สามจุดหกห้า เมตร ตัวนี้จะถูกแบ่งครึ่งเป็นสองชุดตามการออกแบบให้รับกับโครงสร้างค่ะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดตอนนี้ ผ้าใบถูกปิดใช้งานอยู่ จึงทำให้พื้นที่ถูกเปิดโล่งรับลมได้ และเมื่อผ้าใบถูกเปิดใช้งานเต็มผืน ก็สามารถช่วยให้พื้นที่โดดเด่นสวยงาม ป้องกันแดดฝนให้กับพื้นที่ได้อย่างลงตัว สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะให้ร่มเงากับพื้นที่เปิดโล่ง ST-Skylight เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างดีค่ะ